สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูแนนนะคะ และในวันนี้ครูแนนจะมาเล่านิทานสระเออนะคะ ชื่อเรื่องว่า เอ้อเหอ ควายบินนะคะ ไปดูหน้ารองนะคะ หน้ารองเขียนเหมือนกันเลยนะคะ นิทานคำกลอนสระเออ ชื่อเรื่อง เอ้อเหอ ควายบิน ในเนื้อเรื่องจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ เจ้าควายนั่งจ้อง เหม่อมองท้องฟ้า อยากบินสักครา พาฝันละเมอ หมูอ้วนร้องเฮ่อ เพ้อเจ้อเพ้อเจ้อ ตัวใหญ่เบ้อเร่อ เธอบินไม่ได้ ไก่โต้งร้องเฮ่อ เจอหน้าถอนใจ เธอมีปีกไหม ใหญ่คิดเหินฟ้า แพะก็ร้องเฮ่อ ปำเป๋อจริงหนา ว่าควายเซ่อซ่า หน้าตาเป๋อเหลอ ควายค้นหนังสือ ถือคอมพิวเตอร์ เพื่อนผองเพื่อนเกลอ ชะเง้อแอบดู ใส่ปีกเอ้อเหอ เผลอชนอู้หู ปากเจ๋อหน้ายู่ ทนดูไม่ได้ เอี้ยงขอเสนอ เพื่อนเกลอลองใหม่ หาสิ่งลอยได้ อะไรนะเออ ควายนึกขึ้นได้ ขอบใจเพื่อนเกลอ สร้างสิ่งเลิศเลอ เห่อเหิมยิ้มแฉ่ง ผองเพื่อนชะเง้อ กระเย้อกระเหย่ง ควายลอยต่องแต่ง เห็นแจ้งเอ้อเหอ ในภาพนี้นะคะก็จะเป็นภาพที่น้องควายเนี่ยบินได้สำเร็จนะคะ เพราะว่าใช้ลูกโป่งหลายๆ ลูกใช่ไหมคะ ทำให้ตัวเองลอยได้นั่นเอง การที่จะทำอะไรให้สำเร็จนะคะ ต้องมีความพยายาม และเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ